โอ้วันนี้ทำกี่แท่งคะเนี่ย
แท่งเดียว
อ๋อใครฝากอ่ะ
แค่ไหม
แพรไหมรอบที่แล้วแพรไหมไม่ได้ใช่ไหม ก็คือรอบที่แล้วพวกตัวเลขตัวอักษรอะไรมันหมดนะมาวันนี้เพื่อนฝากอีกแล้ว <laughs> แพรไหม
รอบนี้ก็ไม่มีตัว เอ เนี่ยมัน
ก็ไม่มีแล้วเหรอแพรไหมฝากปากกาแล้วใครฝากอะไรอีกอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยเหรอซื้อมาแล้วเหรอโอ้โหเนี่ยเหรอนี่เพื่อนฝากหมดเลยเหรอ สามคนเลยเหรอ โอ้โห ที่ม้วนผมที่หนีบผมมีเยอะกว่านี้อีก ยังไม่ครบ โอ้โหเป็นรับฝาก คิดค่าหิ้วไหมเนี่ยมันต้องมีค่าหิ้วแล้วนะถ้าเยอะขนาดเนี้ย <laughs> ออเดอร์ละห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะถ้าไม่มีตัวเอทำไงอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
ใช้ตัว วี แทนจบ
อ๋อโอเคก็ได้อยู่สลับเอากลับด้านกลับหัวกลับหาง แท่งที่สองได้ไหม
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
แท่งที่สอง New Year หนู <laughs> ต้องใส่นี้ก่อน
หึ
อันเล็กอันเล็กก่อน ใส่เล็กมาตรงนี้ก่อน เออ เออแล้วก็อันนั้นหุ้มอีกทีนึง ได้ไหม โอเค ไหนดูดิ New Year โอเคได้แล้วอ่ะโอ้โหสองแท่งแล้วเพื่อนฝากซื้อได้ยังครบยัง
ครับ
ไป ไปต่อ <laughs> รับออเดอร์รับออเดอร์อืม ไม่เอาโลเปลี่ยนเป็นอะไรนะ ปากกา
การลบได้แต่มันใส่ไม่ได้
ลิควิดกับปากกาลบได้ มันเต็มแล้วไง ไปเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนอีกแล้วนะทุกคน อยู่ตรงไหนปากกาลบได้ ค่าหิ้วค่าหิ้วห้าบาทเด้อค่าหิ้ว
อยู่ตรง
<laughs> ค่าหิ้วคนละห้าบาท ห่วงอะเหรอเจอแล้วเหรอใช่
นี่ ภาษาเนี่ยหนูเล็งไว้
อ๋อ เฮ้ย ใช่ใช่เนี่ยห่วง นี่ไงมันไม่มีข้างหลังไงมันก็จะเป็นแบบห่วง มีแบบเดียวเลยเหรอ
น่าจะใช่
อันนี้ก็น่ารักดีน่ารักคนละแบบ เล็งไว้สองแบบนี้เหรอคะ
ใช่
น่ารักคนละแบบ อันนี้ก็เป็นแบบไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆห่วงลูกแต่ว่าเป็นแบบนี้
ไหน
เฮ้ยก็เท่ดีนะ เป็นดาว
โอ้โห
เฮ้ยเท่ดีอะ หมดแล้วเหรอพวกนี้แหวนเนาะ เฮ้ยแม่สนใจนี้เดี๋ยวขอดูก่อนดูดีๆก่อน แม่เชียร์อันนี้นี่เท่ เนี่ยเท่ดี เนี่ยสวย อันนี้มันก็คือห่วง อันนี้ห้าสิบเก้าห่วงหกสิบเก้า แล้วแต่ไม่งั้นก็เอาสองอันดิ
แต่หนูก็อยากได้เนี่ย
อยากได้อันนั้นด้วย <laughs>
จะได้สามอันเลย
โค แต่นี่เท่เด้อ
อืมอันนี้อะไร
เท่เอาเลย สวย ไหนอ่ะ ไม่ใหญ่
ใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก ไหนดูดิ ใหญ่เหรอ
ใหญ่สิ ก็จะคล้องเลย
<laughs> คิดว่าใหญ่มันก็ใหญ่
ใหญ่
อ้าวเด่นดีไง แล้วถ้าห่วงอ่ะมันก็ใหญ่พอๆกันอันนี้ก็ใหญ่ ถ้าหนูคิดว่าใหญ่อันนั้นก็ใหญ่ มีห่วงอ่ะที่ไม่ใหญ่ อืม
ห่วงไม่สุด
ฮะ ธรรมดาไงห่วงอ่ะ ห่วงก็เรียบๆธรรมดาธรรมดาเลย สวยใหญ่ทั้งคู่อ่ะถ้าพูดว่าถ้าถ้าถ้าหนูบอกว่าใหญ่มันก็ใหญ่ทั้งคู่อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน
เอาสองนี้ได้ไหม
อืม
สองอันเลยเหรอ
แล้วแต่หนูสิจ่ายเองอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับแม่ ยี่สิบบาทมันใหญ่กว่าตลับแป้งหนูหรือเปล่า อันนี้ก็สี่เหลี่ยมก็ต้องเป็นวงกลมแบบเนี้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้เป็นพับ cushion อันนี้เป็นพับแป้งฝุ่น <laughs> แม่เพิ่งรู้นะว่าเขามีแบบว่า เขาแยกพับกันเพราะว่าเราไม่ค่อยได้แต่งหน้าไง มันก็จะใหญ่กว่าตลับแป้งหนูสิลูก
อันไหนอันนี้เหรอ
อันนั้นมันก็เป็นสี่เหลี่ยมตลับแป้งหนูเป็นวงกลมนะ
วงกลมกี่โมง
เออเป็นสี่เหลี่ยมนี่ แต่เออใช่เป็นสี่เหลี่ยมแม่ลืมใช่ใช่งั้นก็ต้องใช้แบบนี้ <laughs> แม่จำผิดที่ว่าเป็นวงกลม ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมต้องใช้สี่เหลี่ยมเป็นวงกลมก็ต้องใช้วงกลมนั่นแหละตามตลับมันอะ
มันก็ใส่
อืม ไปได้ยังครบยังปวดขาแล้วเนี่ย นานมากเดินตามจนปวดขามาแล้วเนี่ยไหนดูสิสรุปเพื่อนเอาปากกาหมดเลยใช่ไหม เออไปครบยังไปแม่นางรับฝาก <laughs> ไม่มีไหน ไม่มีอะไรเลยไม่แดงไม่อะไรด้วย ฮะใส่ดิ
ใส่
นี่ฮะ
ใส่ให้หน่อย
จะใส่ไปเลยอ้าสิอ้ามัน
โอ้โห
เอออย่างนั้นแหละ แล้วก็ล็อกไป เอออย่างนั้นแหละเฮ้ยสวยไหนดูดิ สวยนะหันมาดิหันมานิดนึง เนี่ย แม่ว่าสวยแม่ชอบ สวยดีเด้อ <laughs> ซื้อตุ้มหูใหม่มาลองแล้ว
โคตร
ใครว่าสวยบ้างทุกคนใครว่าแบบเดิมสวยกว่าพิมพ์หนึ่งใครว่าแบบใหม่สวยกว่าพิมพ์สองเอาใส่ข้างนึง ก็เมื่อกี้มันไม่แดงอ่ะแดงแล้วเหรอ
ทำไมมันแปลกๆวะ
อ้าวมันก็เป็นอย่างนี้แหละรูเจาะมันก็ต้องแดงนิดนึงสิ จะไม่ให้มันมีสีเลยได้ไงหมายถึงว่ารอบๆมันไม่แดงแล้วไม่ได้อักเสบไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยคือแห้งแล้วอ่ะหายแล้วอ่ะ เกินอาทิตย์หรือยัง อ๋อ ได้ไหม
มันจะจี้อ่ะ
อ้าวใส่คนละอย่างกันเหรออ๋อลองลองสองแบบเหรอ ลองว่าไหนสวยกว่ากันเงี้ยเหรอ เพราะว่าเมื่อกี้ซื้อมาสองแบบเฮ้ยระวังหายนะ ตุ้มๆข้างหลังมันอะหายนี่ ได้แล้วไหนขอดูหน่อย ข้างนี้เออถามใหม่ดีกว่าใครคิดว่าอยู่เฉยๆก่อนใครคิดว่าแบบนี้สวยพิมพ์หนึ่ง ใครคิดว่าแบบนี้สวยพิมพ์สองอ่า
ใครคิดว่าแบบเดิมสวย
เออใครคิดว่าแบบเดิมสวยพิมพ์สามแล้วหนูว่าแบบไหนสวย ขอดูฝั่งนู้นอีกรอบแม่จะเลือกว่าฝั่งไหนสวย สวยทั้งสองแบบ แต่แม่ชอบอันนี้ <laughs> เพราะแม่เลือกอันนี้ <laughs> โอเคคอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย